คราวนี้คราวนี้ บัญชีนายกชื่อแรกอุ๊งอิ๊งชื่อที่สองเป็นใครฮะ
อ่าถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่ใช่ท่าไม้ตายที่
ตกลง confirm ผมตกลง confirm ผมว่าชื่อแรกคืออุ๊งอิ๊งใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเศรษฐาทวีสินคุยกันจบหรือยังเคลียร์กันจบหรือยัง
เอ่อ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีสามคนแน่นอนครับผม
ครับ
เศรษฐาทวีสินยอมลดเงื่อนไขหรือยัง
เสนอสามคนแน่
ท่าไม้ตายอย่างกรณีของคุณแพทองธารเนี่ยถ้าถามว่าเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าใช่แต่ไม่ใช่แบบประเภทเป็น จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกใช้คุณแพทองธารเป็นแคนดิเดตคนเดียว ยังมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่น่าสนใจอีกหลายคนผมเรียนได้เลยนะครับนโยบายที่พูดกันในวันนั้นบนเวที ยี่สิบแปด ตุลาคมเนี่ย เป็นเพียงแค่นโยบายโดยกว้าง จะมีนโยบายหลายนโยบายที่ผมได้ฟังจากกรรมการบริหารแล้วบอกเลยว่า
ครับ โอเค
นโยบายเหล่านั้นถ้าเปิดมาเนี่ยนะน่าสนใจมากรวมทั้งการรณรงค์ทางการเมืองในรูปแบบต่างๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอา เอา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  คราวนี้คราวนี้ บัญชีนายกชื่อแรกอุ๊งอิ๊งชื่อที่สองเป็นใครฮะ
อ่าถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่ใช่ท่าไม้ตายที่
ตกลง confirm ผมตกลง confirm ผมว่าชื่อแรกคืออุ๊งอิ๊งใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเศรษฐาทวีสินคุยกันจบหรือยังเคลียร์กันจบหรือยัง
เอ่อ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีสามคนแน่นอนครับผม
ครับ
เศรษฐาทวีสินยอมลดเงื่อนไขหรือยัง
เสนอสามคนแน่
อันนี้ต้องต้องถามคนที่ กรรมการบริหารที่เป็นคนประสานงานนะครับ
อ๋อห้า
ซึ่งซึ่งตอนนั้นท่านเหล่านั้นก็ก็หมดวาระไปแล้วก็เดี๋ยวต้องรอกรรมการบริหารชุดใหม่ฮะได้เป็นคนประสานงานต่อแล้วก็ไม่ใช่แค่ชื่อนี้ที่คุณ
ห้า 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 ห้า
ดนัยพูดถึงด้วย
ห้าห้าตกลงอุ๊งอิ๊งเศรษฐาก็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 ถูกส่งเข้าประกวดนั่นแหละแต่ว่าจะตกผลึกอย่างไรต้องรอนาทีสุดท้ายถูกไหมฮะ ถูกนะ
ก็ เรายังไม่รู้จะยุบสภาเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบให้ตรงคำถามสิท่านผอ.
งั้นงั้น
ตกลงสองชื่อนั้นใช่
นาทีสุดท้ายหมายถึง
นาทีสุดท้ายหมายถึงว่า ตอนที่เขาจะยุบกันจริงๆอ่ะ
ครับก็
แต่ว่าแต่ว่าขณะนี้ในการเตรียมการสองชื่อนี้ส่งส่งเข้าประกวดนี่แหละแต่ไม่ได้จบแค่สองชื่อนี้
เอ่อสองชื่อนี้ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะจะจบสอง
ยังไม่ได้สรุป
อ้าวยังไม่ได้สรุป
ชื่อนี้
ยังไม่ได้สรุป
ครับอ่าสรุปยังไม่ได้สรุปเอาคุณหมอ
ยังไม่ได้สรุปครับ
ท่านหัวหน้าพรรคยังไม่ได้สรุปมีกี่ชื่อตอนนี้ที่ที่โยนขึ้นมา
ยัง เรามีอยู่แล้วครับพี่ดนัยเป็นท่าไม้ตายแล้วก็พร้อมที่จะรับชื่อใหม่ได้ด้วยนะ
ฮะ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 
เพราะถ้ายังตราบใดที่ยังไม่เปิดเนี่ยนะครับ
ฮะ
ชื่อใหม่ก็จะหมุนเข้ามาให้ให้คณะผู้บริหารได้พิจารณา
ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ
ก็ต้องเรียนตรงหลังจากยี่สิบแปด
พี่ดนัยครับ
ตุลาคมเนี่ยมีคนสนใจติดต่อเข้ามาในพรรคเพื่อไทยเยอะมาก
อืม พี่ดนัยครับ ตัวนโยบายตัวคณะผู้บริหารเนี่ย
ฮะฮะ
แล้วก็กลไก การสื่อสารทางการเมืองมันจะเป็นท่าไม้ตายของเพื่อไทย
ฮะฮะ อืมอืม
นะครับโดยรวมนะ
โอเค
ไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะที่เรามีโครงข่าย
โอเค
ของคนสื่อสารอยู่ในระดับ ระดับพื้นราบเนี่ยนะครับฐานรากเนี่ย
โอเค
อันนั้นคือจุดจุดท่าไม้ตายของเราอย่างหนึ่ง